วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของกิมบอลครับ คืออุปกรณ์ตัวนี้สามารถที่จะติดกับโทรศัพท์มือถือกล้อง Action Cam หรือแม้แต่กล้องวิดีโอกล้องถ่ายรูปก็ได้ น้ำหนักของตัวกิมบอลเนี่ยก็อยู่ที่ 665 กรัมเท่านั้น แต่สามารถแบกกล้องหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงได้สูงสุดอยู่ที่ 1.2 กิโลกรัม โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แค่คอนเซปต์เนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ FeiyuTech G6 Max รุ่นนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง มีมือถือดีๆอยู่แล้ว มีกล้องวิดีโอดีๆอยู่แล้ว ทำไมยังต้องใช้กิมบอลอยู่ หากว่าเราเอามือถือตรงๆเนี่ยถือขึ้นมาถ่าย มันก็อาจจะเกิดความเอียงแหงนขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากว่ามือของเรามันอาจจะไม่ได้นิ่งมากพอ กิมบอลมันจะรักษาสมดุลอยู่ตลอดเวลา มันก็จะระนาบไปกับพื้นอยู่อย่างนั้น และถ้าเกิดว่าเราไปมองกันที่คุณสมบัติว่าทำไมต้องใช้กับกล้องด้วย เพราะกล้องสมัยนี้ก็มีระบบกันสั่นตั้ง 5 ASIS ใช่ไหมครับ บางรุ่นก็มีมากกว่านั้น ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะได้มุมถ่ายแล้วมันควงสว่านหมุนๆไปด้วยเนี่ยถือตรงๆเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่เนียนไม่สวยมากพอ ตัวกิมบอลเนี่ยแหละจะช่วยการถ่ายทำตรงนั้นให้มันดีขึ้นนะครับกิมบอลรุ่นนี้เนี่ยเห มีฟังก์ชันในการถ่าย motion time lapse มาให้ด้วย ปกติแล้วเราอาจจะต้องใช้แอปในการควบคุม แต่ตัวนี้ครับเราตั้งค่าที่ตัว gimbal ได้เลย เพียงเท่านี้ครับเราก็กดถ่ายจากตัวกล้อง แล้วเขาก็จะย้ายมุมจากจุด 1 ไปจุด 2 โดยอัตโนมัติ นี่คือคอนเซปต์ครับว่าทำไมเราถึงจะต้องมีกิมบอลในยุคที่มือถือและกล้องมันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเข้า part ในส่วนของอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องกันไหมว่าซื้อมาแล้ว เราจะได้อะไรบ้าง ส่วนนี้ห้ามพลาด เพราะว่าผมเองเนี่ยพลาดไปแล้วครับ ตอนแรกผมแกะออกมาจากกล่องอันนี้ แล้วก็หยิบกิมบอลไปใช้เลย โดยที่ไม่รู้ว่าของแถมที่อยู่ในกล่องนั้น เขาให้มาอย่างครบถ้วนตั้งแต่แรกแล้ว เริ่มต้นจากสายอันนี้ครับ มันก็คือสายชาร์จตัวกิมบอลนี่แหละ เป็นรูปแบบ USB Type A นะครับไปยัง Type C เรามาดูใน part ของอุปกรณ์ที่ใช้กับมือถือบ้างดีกว่า มันก็คือตัวหนีบมือถือที่มีลักษณะประมาณนี้ครับ จะมีรูสำหรับเสียบกับ plate ของกิมบอลด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้สามารถยืดหดได้ รองรับกับจอมือถือสูงสุดนะ ประมาณสัก 6-7 นิ้วนะครับ ก็เป็นไซส์มือถือมาตรฐานในปัจจุบันเนี่ยแหละ แล้วก็ใน part Action Cam เนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ใส่ถุงมาอย่างดี ตัว Hot Shoe นะครับที่เราใช้เชื่อมต่อกับตัวกล้องเนี่ยแหละ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ หากว่าคุณมีเคส GoPro อยู่แล้วนะครับ ลักษณะเหมือนกันนี่ง่ายๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ GoPro ตัวใหม่ นี่ยกตัวอย่างมาใหม่ล่าสุดครับ GoPro 10 Black Edition คือด้านใต้เนี่ยเขาก็จะมีแง่ง 2 ข้างแบบนี้มาให้ตั้งแต่ต้นเลย เพียงแค่คุณนำไอตัว Hot Shoe อันเนี้ยมาติดตั้ง แล้วก็ยึดน็อตเข้าไปได้เลยเห็นไหมอันสุดท้ายที่มีนั่นก็คือเป็นสายสัญญาณครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นสาย Type C to Micro USB นะครับ แล้วก็อันถัดมาเนี่ยจะเป็น Type C to Type C นะครับ กล้องบางรุ่นใหม่มากๆเนี่ยตัวพอร์ตเชื่อมต่อของกล้องจะเป็น Type C มาให้เลยตั้งแต่ต้นก็สะดวกดี เพราะว่าสายแบบนี้เนี่ยในยุคปัจจุบันหาง่ายมากๆแล้ว แล้วก็มาต่อกันที่สาย Type C to Multi Camera นะครับ ยังมีกล้องบางรุ่นนะครับที่ใช้พอร์ตค่อนข้างเฉพาะตัว แต่สำหรับกิมบอลเนี่ยให้มาตั้งแต่ต้น มากันที่สายอันนี้ครับ นี่อันนี้โอ้โหพบเห็นได้ยากมากๆนะครับ มันก็คือ Type C to TRS 2.5 มิลลิเมตรต่อพอร์ตคล้ายๆกับรูหูฟังครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ไซส์เดียวกันนะ มันแค่คล้ายๆกันเฉยๆ กล้องบางรุ่นเนี่ยก็รองรับแค่การแบบกด record กดถ่ายรูปแค่นั้นนะครับ เราไม่สามารถตั้งค่าได้เยอะแยะอะไรมากมายสำหรับสายเส้นสุดท้ายนะครับ มันคือพอร์ต Type C ไปยัง DC 2.5 มิลลิเมตรนะครับ คล้ายๆกับพอร์ตเมื่อกี้เลย สายทั้งหมดที่เราได้ยกตัวอย่างมาเนี่ย ผมว่ามันน่าจะครอบคลุมไปทุกรุ่นในท้องตลาดในปัจจุบันแล้ว Magic Focus Ring 2.0 เนี่ย มันสามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวา จริง ๆ แล้วเราตั้งค่าแกนมอเตอร์ เพื่อให้เขา rotate ได้ด้วย support กับโหมด Inception นั่นเอง และยังสามารถจะควบคุมค่าต่างๆ ของกล้องได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นค่า ISO White Balance รวมถึง Exposure ที่เราสามารถจะชดเชยแสงบวกลบได้ตามใจ เห็นไหมครับว่าการควบคุมจากการหมุนกลมๆตรงนี้นั้นมีหลายฟังก์ชันมากๆเลยทีเดียวทำมาให้เราเนี่ยไม่ต้องกดตั้งค่าตรงๆจากตัวกล้องเวลาเราถือ gimbal เองเนี่ยหากเราปรับจากตัวกล้องกล้องมันก็จะสั่นกล้องมันก็จะส่ายแต่ว่ามันมีข้อจำกัดแบบนี้ครับด้วยความที่เทคโนโลยีกล้องของแต่ละยี่ห้อของแต่ละรุ่นนั้นแตกต่างกันกดซูมไม่ได้กดโฟกัสไม่ได้ดูได้จากไฟล์ที่ผมจะแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอคุณไปตรวจเช็คกันดูว่ากล้องที่คุณใช้อยู่นั้นรองรับหรือเปล่าครับเอาล่ะหลังจากที่เราแกะกล่องไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาทำความรู้จักกับตัว gimbal หรือว่าตัวพระเอกในคลิปนี้กันดีกว่าครับว่าเราสามารถจะตั้งค่าอะไรได้บ้างวิธีการเซตกล้องนั้นเป็นอย่างไรตอนแรกผมบอกไว้อย่างนี้ครับว่าตัว gimbal รองรับน้ำหนักกล้องได้มากสุดอยู่ที่ 1.2 กิโลกรัมใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าคุณใช้กับ mirrorless เนี่ยคุณจะไม่สามารถใส่กับเลนส์ใหญ่ๆได้ยกตัวอย่างเลนส์ fix 85 มิลลิเมตร <laughs> balance ของเลนส์ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันมากจนเกินไปเกินกว่าที่ gimbal จะรับไหวคุณใช้ได้กับเลนส์ kit เท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้เซตนี้เนี่ยมันสามารถจะ balance เข้ากับ gimbal ตัวนี้ได้เลยถามว่าความน่าปวดหัวคืออะไรถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันเกินแกน tilt แกน pan อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถอยู่ตรงกลางได้ถ้าเกิดว่าคุณ balance ไม่ดีจะทำให้ตัว gimbal นั้นทำงานหนักมากๆและมันจะทำให้มอเตอร์มีปัญหาได้ในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานเนี่ย gimbal เองเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,200 มิลลิแอมป์ระยะเวลาในการ running time เนี่ยอยู่ที่ 9 ชั่วโมงเยอะไหมฮะเป็น gimbal ที่แบตโคตรอึดเลยนี่ใช้กับกล้องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณ balance ไม่ดีหรือว่ากล้องคุณหนักจนเกินไปมอเตอร์ทำงานหนักเมื่อไหร่มันก็จะกินแบตมากกว่าเดิมครับตัว gimbal มีเทคโนโลยี reverse charging มาให้ครับหรือว่าต่อสาย Type C เข้ากับตัวกล้องตามสายที่เขาให้มาเมื่อกี้เนี่ยแหละแล้วเขาจะชาร์จไฟเข้าไปในตัวกล้องให้เราด้วยเฮ้ยเจ๋งไหมถ้าเกิดว่าเราเอากล้องไปติดกับ gimbal ไปแล้วถ้าจะเปลี่ยนแบตก็ต้อง balance กันใหม่หรือก็ต้องตั้งค่ากันใหม่ซึ่งมันก็เสียเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายไปด้วยชาร์จไปด้วยเฮ้ยวิธีนี้ง่ายมากๆและก็เหมาะสำหรับทุกคนมากๆและสำหรับเรื่องถัดไปนะครับในเรื่องของการ balance เนี่ยเราสามารถล็อกแกนต่างๆนานาได้แกน pan ล็อกได้ครับแกน tilt ล็อกได้แกน rotate ล็อกได้ครับเวลาเราเอากล้องขึ้นไปติดตั้งอยู่ที่ plate ด้านบนเนี่ยเราจำเป็นต้องเซตไปทีละแกนถ้าเป็น gimbal ยุคเมื่อก่อนครับเราเซตพร้อมกัน3แกนปวดหัวมากๆเสียเวลามากๆแต่ตอนนี้เราล็อกได้แล้วสมมุติว่าเราต้องการเซตแกนแรกก้มเงยตัวกล้องได้นี่ครับเรียกว่าแกนทิวเราก็ล็อกแกนอื่นรอไว้ก่อนเห็นไหมครับว่าด้านอื่นเนี่ยมันจะไม่สามารถหมุนได้แล้วเป็นวิธีที่ง่ายดีเหมือนกันและวิธีในการเซตเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการหมุนเพื่อคลายล็อกครับนี่ gimbal ทั่วๆไปจะใช้วิธีการงัดสลักให้มันดันไปทางซ้ายให้มันไปดันไปทางขวาอะไรแต่วิธีการนี้เองก็ไม่ใช่ว่าดีไปซะทั้งหมดเพราะว่าเวลาเราหมุนล็อกเนี่ยยากที่จะตอบได้ว่ามันคือการล็อกแบบแน่นสุดหรือยังเพราะเป็นการหมุนไงยิ่งหมุนแน่นเท่าไหร่ตอนคลายล็อกก็จะยิ่งเจ็บนิ้วเท่านั้น ซึ่งแกนถัดมาที่เราจะเซตนะครับนี่ก็คือแกนที่ทำให้เราสามารถ rotate ตัวกล้องได้นะครับเห็นไหมมันจะหมุนไปซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้เมื่อไหร่ที่เราเซตจนกล้องมันมาอยู่บริเวณตรงกลางแสดงว่าแบบนั้นแหละถูกต้องแล้วเมื่อเซตเสร็จปุ๊บก็ล็อกไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับแล้วก็ไปเซตกันที่แกนสุดท้ายซึ่งวิธีการปลดล็อกจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยวิธีการคลายล็อกดันขึ้นครับนี่เห็นไหมมันจะสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้แล้วนี่คือแกน pan ครับหรือว่าเวลาหันกล้องไปทางซ้ายทางขวาวิธีการ set up คือเราจะต้องถือตัว gimbal เป็นแบบนี้ก่อนเราก็จะให้ตัวกล้องเนี่ยมันห้อยอยู่บริเวณตรงกลางให้ได้มากที่สุดเป็นลักษณะประมาณนี้วันแรกสัปดาห์แรกเดือนแรกโอ้คุณปวดหัวแน่นอนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนการ balance เนี่ยมันเป็นการช่วยให้ตัวมอเตอร์นั้นทำงานได้เสถียรมากที่สุดถ้าเกิดว่าคุณ balance ไม่ดีเวลาคุณถือไปยังในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเดินจะวิ่งมันจะมีอาการสั่นมะงึกมะงอกมะงักมะงักแล้วภาพมันก็จะไม่นิ่งเหมือนกับที่คุณคาดหวังเอาไว้นั่นเองครับคราวนี้มาดูเรื่องหนึ่งนะครับที่ gimbal รุ่นใหม่ๆมักจะนิยมใช้กันนั่นก็คือไอตัว plate ของกล้องเนี่ยจะเป็นลักษณะ Quick Release จะถอดตัว plate เปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนแบตเราใช้วิธีการที่รวดเร็วกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวนะครับคือเราปลดล็อกที่ด้านล่างแบบนี้ก่อนแล้วก็สไลด์ออกมาครับซึ่งเขาจะมี safety อยู่1จุดคือตรงเทาๆแบบนี้กดแล้วก็ดึงออกมาอย่างเล็กน้อยเพียงเท่านี้เราก็สามารถถอดกล้องได้แล้วบางครั้งถ่ายบน gimbal เพื่อให้กล้องนิ่งแต่บางครั้งเราต้องการเอา gimbal ออกเพื่อได้ความสมจริงเราก็จะใช้มือตรงๆถือกล้องเพื่อให้ได้อรรถรสที่ดีมากกว่าเราก็อาจจะต้องถอดจาก gimbal ด้วยระยะเวลาที่น้อยที่สุดเพื่อให้สามารถถ่ายเรื่องราวได้ต่อจากเดิมหากว่าเป็นวิธีการสมัยก่อนก็จะต้องมา balance ทั้ง3แกนอีกครั้งหนึ่งแต่พอมันเป็นแบบ Quick Release ปุ๊บเนี่ยเราแค่รู้ก่อนนะครับว่าเราต้องการจะเซตไอตัว gimbal ให้อยู่ที่เซนติเมตรเท่าไหร่เขาจะมีคล้ายๆไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้ขีดตรงนี้คอยบอกว่าเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยเราเซตไว้ที่เท่าไหร่ 1.5 เซนติเมตรเราก็แค่กลับมาค่าเดิมแล้ว balance ที่เกิดขึ้นกับตัวกล้องก็จะเท่าเดิมตลอดเวลาครับเพราะว่าตัวกล้องไม่ได้เพิ่มน้ำหนักใดๆอะไรเข้าไปเรามาดูปุ่มคำสั่งต่างๆกันครับเราจะเห็นว่าด้านหน้าเองเนี่ยก็จะมีการกำหนดทิศทางของแกนมอเตอร์นะครับไปทางซ้ายนิดนึงไปทางขวานิดนึงหรือก้มนิดนึงเพื่อเป็นการบังคับให้มอเตอร์มันไปตามใจด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่มสำหรับการกด record การถ่ายวิดีโอหรือว่าการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยกดได้จากปุ่มทางด้านซ้ายมือตรงนี้ที่เป็นกลมๆสีขาวนะครับด้านข้างกันครับคุณจะเห็นเป็นรูน็อตสำหรับใช้ต่อกับอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ใส่กับพวก Magic Arm เนี่ยแหละยกตัวอย่างครับสมมุติว่าคุณอยากจะต่อไมโครโฟน shotgun หรือบางคนอยากจะต่อไฟ LED เพื่อที่จะส่องความสว่างไปยังหน้าพิธีกรก็ทำได้เช่นเดียวกันหรือแม้แต่คุณจะต่อจอมอนิเตอร์เพิ่มเพื่อที่จะดูรายละเอียดที่เรากำลังถ่ายทำว่ามันชัดจริงหรือเปล่าแสงสีมันถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่ากล้องที่คุณใช้อยู่อาจจะใช้จอที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฝั่งขวามือนี้ก็มีรูสำหรับ Magic Arm เช่นเดียวกันข้างบนนะครับก็จะเป็นปุ่ม power สำหรับการปิดการเปิดตัว gimbal อันนี้นะครับแล้วด้านหน้าครับปิดท้ายด้วยปุ่ม trigger ครับนี่ปุ่มนี้เรามักจะเห็นกับ gimbal ทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่แล้วสมมุติว่าคุณกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้นะครับ gimbal เนี่ยมันก็จะล็อกค่า ของมอเตอร์อันนั้นไม่ให้ขยับเขยื้อนไม่ว่าคุณจะส่ายกล้องไปด้านซ้ายด้านขวาเห็นไหมครับว่าเราสามารถล็อกค่ามอเตอร์ได้ทำให้ภาพมันไม่เลื่อนณขณะที่มือเราอาจจะไม่นิ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณกด double click ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไปโหมดนั้นโหมดนี้กด 3 ครั้งก็จะเปลี่ยนไปโหมดนั้นโหมดนี้เราไล่เรียงกันแบบนี้ครับเข้าใจง่ายๆก่อนว่าณขณะที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยมอเตอร์จะอยู่ในการ follow ซ้ายขวาเวลาเราบิดข้อมืออ้าวกล้องก็จะหมุนตามแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันทิ้วขึ้นทิ้วลงด้วยหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าการเงยหน้ากล้องหรือก้มหน้ากล้องเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนไปโหมดถัดไปก็คือการกด1ทีมีอยู่ด้วยกันประมาณ5โหมดครับเข้าใจง่ายๆก็คือ all following หมุนตามทุกทิศทางขึ้นลงตามเราหรือแม้แต่ให้เขา rotate ด้วยการเอียงกล้องไปซ้ายขวาแบบนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกแต่โหมดนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับโหมดถัดไปชื่อว่า Inception Mode ครับการ rotate ตัวกล้องเป็นลักษณะควงสว่านเวลาเราต้องการจะถือเนี่ยมันจะต้องถือเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนชี้ไปด้านหน้ากดปุ่มหมุนไปทางซ้ายทางขวาก็ได้แล้วคราวนี้กล้องมันก็จะควงสว่านเป็นเทคนิคการถ่ายทำที่สวยดีเหมือนที่ผมยกตัวอย่างไว้ตอนต้นคลิปสำหรับโหมดถัดไปก็คือ Hunting Mode โหมดนี้เองชื่อเดิมก็คือ Sport Mode ครับหรือว่าการที่เราสามารถกำหนดมอเตอร์ได้ว่าจะให้ทำงานแบบเร็วมากกว่าเดิมสมมุติว่าคุณต้องการกระโชกโฮกฮากว่าหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาทิ้วขึ้นทิ้วลงเพื่อที่จะถ่ายวัตถุที่เคลื่อนไหวเร็วกว่าปกติเช่นอะไรครับนักวิ่งพิธีกรที่มีความดีดมาตั้งแต่บ้าน <laughs> เขาก็จะตอบสนองได้เร็วขึ้นแต่แน่นอนครับความ smooth ความนุ่มนวลความลื่นไหลมันจะลดลงสำหรับโหมดถัดไปนะครับก็คือ vertical shooting vertical shooting นะครับก็คือโหมดสำหรับการใช้กิมบอลเป็นแนวตั้งถ่ายพวก TikTok Story IG อะไรประมาณนี้ได้หมดซึ่งเราจะใช้โหมดนี้กับมือถือหรือกล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ได้เช่นเดียวกันไปต่อกันที่ Motion Time Lapse นะครับโหมดนี้เองอาจจะไม่ได้ตอบสนองเข้ากับทุกคน work มากสำหรับคนที่ทำรายการท่องเที่ยวเพราะว่าเราอาจจะต้องการแสงช่วงเย็นๆจากด้านหนึ่งด้านหนึ่งเคลื่อนไหวเร็วๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่เซตจากจุด A ไปจุด B ก็แค่นั้นเองครับแล้วก็กำหนดระยะเวลาปิดท้ายด้วยโหมดสุดท้ายนะครับเป็นโหมดที่น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ทำรายการ Vlog หรือว่า Vlog หรือว่า Walk <laughs> เอาสักชื่อนึงแล้วกันปรับโหมดกิมบอลให้หันมาที่ด้านของหน้าผู้ถ่ายได้ด้วยแล้วกล้องเนี่ยก็พลิกจอเพื่อให้เราเห็นหน้าตัวเองก็สะดวกดีวิธีการนี้เองนะครับเราสามารถถือไปถ่ายไปได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีตากล้องก็ได้ถ้าเกิดว่าแบตมันหมดเหลือศูนย์จริงๆเราต้องใช้เวลาในการชาร์จนานไหมครับพี่แน่นอนครับแบตที่ให้มาเยอะก็ต้องแลกมากับการชาร์จที่ค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่าปกติตัวนี้เองนะครับเราใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ3ชั่วโมงถ่ายเช้าจนเย็นกลับมานอนก็ชาร์จไปเลยวันรุ่งขึ้นก็พร้อมลุยกันใหม่แบตเตอรี่ที่ผมบอกว่าวันเดียวเนี่ยมันเอาอยู่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณ set up ทุกอย่างให้มันถูกต้องสำหรับคนที่ต้องการจะเอา set up กล้องสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับไปลุยกับทุกสภาพอากาศฝนก็ตกแทบทุกวันรถก็ติดแทบทุกคืน น่าเบื่อกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องออกกองล่ะทำอย่างไร ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยี Splash Proof มาให้ ก็คือสามารถกันละอองน้ำได้ อาจจะเป็นช็อตแบบจะปิดรายการอยู่แล้วอ่ะ ใกล้ๆจะแบบขอบคุณสถานที่แล้วก็ขอบคุณผู้ชม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งสั่นกิ้งๆด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเหลืออีกแค่ 30 วิแต่ฝนมันเริ่มตกแล้วอ่ะ ยกกองเลยไหม มาถ่ายวันหลังไหม ไม่ต้องขนาดนั้นครับ เพราะว่าตัวนี้เองสามารถกันละอองน้ำได้ แต่ถ้าเกิดจะเอาเป็นประเภทแบบไปเดินลุยสงกรานต์อ่ะ ก็ไม่ได้ขนาดนั้น เอ๊ะ พูดถึงเทศกาลสงกรานต์แล้ว นี่เราไม่ได้เล่นน้ำในเทศกาลนี้มากี่ปีกันแล้วครับเนี่ย เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับในเรื่องของการใช้งานการ set up ภาพที่ได้เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ FeiyuTech G6 Max ค่อนข้างจะตอบโจทย์เข้ากับกองถ่ายเล็กๆ แต่มีหลายอุปกรณ์ มือถือรองรับกล้องรองรับ Action Cam รองรับ ซึ่ง FeiyuTech เองก็มีกิมบอลอยู่หลากหลายรุ่น หลากหลายขนาด ลองไปสอบถามร้าน Worldcamera ได้เลยนะครับ ร้านเดียวกล้องก็มี accessory ก็มี โอ้โห ราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเซตนี้เองได้ครบถ้วนมาแบบนี้แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ราคาในการจัดจำหน่ายอยู่ที่ 6,920 บาท คุณจะซื้อหน้าร้านก็ได้ ซื้อผ่าน Shopee มีร้านค้า Official Store หากคุณนำไปใช้แล้ว เฮ้ย มอเตอร์มันเป็นอะไรไม่รู้ร้อนผิดปกติ หรือแม้กระทั่งเชื่อมต่อกล้องไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของพอร์ต หรือแบตเตอรี่ใช้ไปแล้ว อุ้ยทำไมแบตหมดเร็วจัง ติดต่อทางร้านค้าได้เลยนะครับ มีประกันมาให้อยู่ที่ 2 ปีนั่นเอง ปิดท้ายกันไปแบบนี้นะครับ ใครมีคำถามส่วนใดที่สงสัยพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีการถ่ายทำหรือว่ากิมบอลแจ่มๆแบบนี้ครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ